ค่ะกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะคะเรามาจัดกิจกรรม Smart Local Media นะคะ Connect หมายความว่าเราพาผู้ประกอบการชุมชนนะคะ 40 ราย ซึ่งผ่านการพัฒนาเสริมสร้างศักยภาพนะคะจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะคะมาเพื่อออกตลาดนะคะให้พบปะกับผู้ซื้อ พร้อมทั้งอาจจะมีผู้ซื้อรายใหญ่นะคะที่อาจจะสนใจมาเลือกผลิตภัณฑ์ไปจำหน่ายต่อนะคะต้องเรียนว่ากรมพัฒนาธุรกิจการค้านะคะเราให้ความสำคัญกับเศรษฐกิจชุมชนนะคะเรามีการลงพื้นที่แล้วก็ไป เปิดให้ผู้ประกอบการชุมชนที่สนใจนะคะสมัครเข้ามาเพื่อเข้าอบรมจากวิทยากรผู้เชี่ยวชาญนะคะใน 5 ด้าน ด้านแรกก็คือเรื่อง branding นะคะในเรื่องการสร้าง ชื่อเสียงของผลิตภัณฑ์นะคะหรือว่าอาจจะเครื่องหมายการค้านะคะด้านที่ 2 เป็นการสร้าง storytelling ก็คือเรื่องราวความเป็นมานะคะของผลิตภัณฑ์นั้นๆนะคะด้านที่ 3 ก็คือด้าน negotiations เรามีการอบรมนะคะสอนให้ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถที่จะเจรจาธุรกิจนะคะกับผู้สนใจนำผลิตภัณฑ์อาจจะไปขายต่อนะคะแล้วก็ด้านที่4เนี่ยก็คือ business structure นะคะ เพื่อที่จะได้สอนในเรื่องงานหลังบ้านบริหารจัดการธุรกิจนะคะของผลิตภัณฑ์นั้นๆนะคะหลังจากที่ผู้ประกอบการเนี่ยผ่านการพัฒนาจากวิทยากรผู้เชี่ยวชาญนะคะเราก็อยากจะให้ผู้ประกอบการเนี่ยได้ฝึกปฏิบัตินะคะเราก็พามาออกงานในวันนี้นะคะงานจะจัดขึ้นนะคะ3 วันก็คือวันที่ 11 ถึง 13 กรกฎาคมที่เซ็นทรัลพระราม 9 นะคะ สินค้าของผู้ประกอบการเนี่ยมีตั้งแต่อาหารนะคะสินค้าหัตถกรรมสินค้าไลฟ์สไตล์นะคะซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นสินค้าที่คัดสรรมาอย่างดีผ่านการพัฒนานะคะเราตั้งใจว่าผู้ประกอบการเหล่านี้ค่ะใน ระยะยาวเนี่ยน่าจะสามารถสร้างมูลค่าให้กับเศรษฐกิจชุมชนได้เป็นอย่างดีนะคะสอดคล้องกับนโยบายนะคะของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็คือไทยทำนะคะไทยใช้ไทยช่วยไทยซึ่งก็คิดว่าน่าจะเป็นมอตโต้ที่สำคัญในยุคนี้นะคะที่ประเทศไทยอาจจะเผชิญกับ ความท้าทายต่างๆนะคะถ้าเราสามารถที่จะช่วยให้ผู้ประกอบการชุมชนสามารถพัฒนาสินค้าแล้วก็ขายสินค้าได้นะคะน่าจะช่วยสร้างความยั่งยืนให้กับเศรษฐกิจของชุมชนค่ะ
อยากให้ท่านย้ำนิดนึงครับงานที่นี่จัดที่ไหนเริ่มเมื่อไหร่อะไรยังไงบ้าง
ค่ะ งาน Smart Local Media Connect นะคะซึ่งผู้ประกอบการ 40 รายนะคะจากทั่วประเทศของไทยนำสินค้ามาจำหน่ายนะคะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 11 ถึง 13 กรกฎาคมนะคะที่เซ็นทรัลพระราม 9 ค่ะ
ท่ หวังผลยังไงบ้างนะครับ
ค่ะ
คาดหวังผลการจัด
คาดหวังผลการจัดงานเหรอคะเราตั้งเป้าว่าในระยะสั้นเนี่ยนะคะก็ให้สินค้าของผู้ประกอบการทั้ง 40 รายเป็นที่รู้จักกับผู้ซื้อมากขึ้นนะคะส่วนในระยะยาวเนี่ย ตั้งใจว่าเขาน่าจะทำยอดขายนะคะ เราตั้งเป้าสูงพอสมควรนะคะก็คิดว่ายอดขายต่างๆเนี่ยก็น่าจะได้นะคะไม่ต่ำกว่า100 ล้านบาทค่ะในระยะยาวค่ะ
โอเคนะครับโอเคขอบพระคุณท่านมากครับ
ค่ะคุณ